สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่你好เด็กๆค่ะ你好爸爸妈妈วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับเราชื่อวีวีนะคะคาบที่แล้วเราชื่อทบทวนพินยินพยัญชนะกับสระไปแล้วใช่ไหมคาบนี้นะคะก็มาจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ คำศัพท์เรียนอะไรบ้างไปแล้ว โอเคคืออาหารก่อนใช่ไหม คำอาหารนะคะ เห็นแล้วค่ะ เนาะโอเคค่ะอ่ะคำอาหารคำที่หนึ่งนมวัวพูดว่าเหนียวอะไร เหนียว หน่ายใช่ไหมเอาอีกทีหนึ่งเหนียวหน่าย เหนียวเหนียวหน่ายเหนียวหน่ายแปลว่านมวัวนะคะเหนียวหน่ายเหนียวหน่ายเหนียวหน่าย โอเคต่อไป ไข่ไก่พูดว่าจี จีต้าน จีต้านจีต้านนะคะจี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 ต้าน จริงๆเป็นไข่ไก่นะอ่าจริงๆเป็นไก่ไข่จีต้าน แต่ภาษาไทยคือไข่ไก่ใช่ไหมภาษาจีนพูดว่าไก่ไข่นะจีก่อนพูดจีก่อนจีต้าน จีแปลว่าไก่ไข่แปลว่าต้านค่ะจีต้าน จีต้านจีต้านนะคะ ต่อไปข้าวเปล่าข้าวสวย หมี่饭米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 饭饭饭米饭โอเค ต่อไปบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวพูดว่า เมี่ยนพูดเมี่ยนก่อนเมี่ยนแปลว่าแป้งนะคะเมี่ยน แถว แป้งนะคะเมี่ยน เมี่ยนเถียว ข้าวเถียวค่ะเถียวยาวๆเมี่ยนเถียว แปลว่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวยาวๆใช่ไหมอ่ะเมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียว โอเคข้างบนนะคะอ่ะแล้วตัวนี้ ตัวนี้ภาษา ตัวนี้ภาษาอังกฤษว่าอ่ะตัวนี้ภาษาไทยพูดกินใช่ไหมภาษาจีนพูดว่า吃吃พูด吃เอาลิ้นขึ้นเพดานนะคะ吃吃吃แปลว่ากินนะคะ吃อ่ะโอเคฝึกแต่งประโยคว่าอะไรอ่ะ吃鸡蛋ใช่ไหมพูด吃ก่อน吃แปลว่ากินค่ะ吃鸡蛋กินไข่ไก่ กินไข่ไก่อืม吃鸡蛋เนาะ吃鸡蛋อืม吃吃吃吃鸡蛋吃鸡蛋อันนี้ไข่ไก่นะอ่ะแค่นี้ไข่ไก่นะอืม吃吃吃แปลว่ากิน鸡蛋吃鸡蛋กินไข่ไก่ ต่อไป吃米饭吃米饭แปลว่ากินข้าวเปล่ากินข้าวสวย吃米饭โอเคทีหนึ่ง吃米饭แปลว่ากินข้าวค่ะอืมต่อไป吃นะ吃แปลว่ากินค่ะ吃面条อีกทีหนึ่ง吃面条面条แปลว่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว吃แปลว่ากินค่ะ吃พูด吃ก่อนกินค่ะ吃吃吃面条กินบะหมี่กินก๋วยเตี๋ยว吃เนาะโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ะเครื่องดื่มค่ะอืมเครื่องดื่มโอเคอืมเครื่องดื่มนะนมวัว นมวัวพูดเหนียวอะไรเหนียว奶ใช่ไหมอีกทีหนึ่งเหนียว奶เหนียว奶เหนียว奶แปลว่านมวัวเหนียว奶เหนียว奶โอเคต่อไปน้ำเปล่าน้ำภาษาจีนว่า水水水水อ่ะลิ้นครึ่งนะคะ水水水แปลว่าน้ำ水水牛奶水水水水อืมต่อไปกาแฟภาษาจีนว่าคาเฟ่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 คาคาก่อนคาคาเฟ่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 แปลว่ากาแฟนะคะเด็กๆค่ะคาเฟ่ต่อไปชานมพูดว่า奶茶จำได้ว่าเหนียวไหนไหมไหนแปลว่านมฉาแปลว่าชาไหนฉาแปลว่าชานมไหนฉาไหนฉาไหนฉาอ่าชาไต้หวันชาเขียวอ่าชาทุกอย่างนะอ่านว่าไหนชาได้นะคะไหนฉาชานมค่ะอ่าไหนไหนฉาไหนฉาแปลว่านมวัวอ่าไหนชาแปลว่าชานมค่ะขอโทษนะคะไหนชาแปลว่าชานมโอเคไหนฉาฉาเอาลิ้นขึ้นนะฉาไหนฉาโอเคชานมโอเคต่อไปนะคะน้ำผลไม้กัวจื้อกัวกัวกัวจื้อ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 กัวแปลว่าผลไม้ค่ะเด็กๆคำนี้นะอืมตัวนี้นะแปลว่าผลไม้ค่ะอ่าต่อไปจื้อแปลว่าน้ำกัวจื้อ 果汁果汁果汁โอเคมาพูดตามอีกทีหนึ่ง เหนียว <laughs> เหนียว奶เหนียว奶คำนี้จำได้แล้วเหนียว奶ต่อไป水水水咖啡咖啡咖啡奶茶奶茶奶茶果汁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 โอเค จบแล้วนะแค่นี้ค่ะคำศัพท์เด็กก็เรียนเยอะไปแล้วนะคะโอเค谢谢老师老师再见谢谢老师老师再见谢谢แปลว่าขอบคุณค่ะ谢谢老师ขอบคุณค่ะคุณครูคุณครู再见บ๊ายบาย再见再见แปลว่าบ๊ายบายเนาะ再见ค่ะ谢谢谢谢ค่ะ再见再见。